เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาบอกว่าขึ้นชื่อเหมือนกันเพราะว่าขายแป๊บเดียวก็หมดมีทั้งปีกเนื้อหนังไส้กึ๋นเลือดแล้วก็เส้นแก้วเขาเรียกไส้แก้วหรือเส้นแก้ว อืม อะไรอ่ะกึ๋นเหรอ โคตรดีนุ่มละลาย อืม อร่อยอ่ะ สวัสดีครับอยู่ผม ARTEAT-EATART นะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับอยากหาของอะไรอร่อยๆกินนะก็ยังอยู่แถบโซนแถวใกล้ๆเยาวราชนะครับก็คือวันนี้ร้านที่ผมมาเนี่ยคือมีชื่อร้านว่าราชาก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้อมจักรวรรดิอ่าร้านนี้นะครับผมเห็นมีเหล่าซื้อมาแล้วผมก็เลยมาตามนะครับซึ่งบอกอีกอย่างว่าทางเนี้ยเส้นเนี้ยร้านเนี้ยผมก็ผ่านบ่อยนะผมผ่านบ่อยมากแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยสังเกตนะครับเพราะบางทีมันมันไม่ได้เป็นมุมที่แบบว่าคนจะสังเกตได้ง่ายอ่ะคือมันเป็นมุมอับด้วยนะครับมีรถจอดมงจอดบังนะครับมันก็เลยแบบว่าทำให้เราแบบไม่เห็นแต่ว่าพอเรามาดูเหล่าซื้อที่เขามารีวิวแล้วเราเห็นอ่ะมันดูน่ากินก็เลยวันนี้จะมาลองซะหน่อยนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาบอกว่าขึ้นชื่อเหมือนกันเพราะว่าขายแป๊บเดียวก็หมดร้านเปิดนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงหรือบางทีอาจจะไม่ถึงนะครับนี่ผมมาตั้งแต่ประมาณเที่ยงบ่ายแล้วอ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยนะครับไปดูร้านนั้นนี่ครับร้านร้านนี้เลยนี่คนอาจจะมาไม่ค่อยถูกนะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้ามาตั้งแต่เส้นสำเพ็งอ่ะสำเพ็งทะลุเข้ามาตรงนี้มันก็คืออยู่ใกล้ๆนี่เลยไม่ได้ไกลเลยนะครับมาจากสำเพ็งหรือว่าจะปักหมุดมาวัดจักรวรรดิก็ได้สนจักรวรรดิก็อยู่ใกล้ๆเลยอยู่ถนนทรงวาดนะครับแขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครนะฮะก็คือสังเกตดีๆนะครับแต่ว่าอยากให้มาเข้ามาทางซอยสำเพ็งมากกว่าอ่าเพราะว่ามันจะมาง่ายกว่าหรือปักหมุดมาจักรวรรดินะครับวัดจักรวรรดินะตอนหรือสนจักรวรรดิมาได้หมดเลยนะครับใกล้ๆกันเลยครับแล้วผมว่าเดี๋ยวตอนนี้คนเริ่มซาเราอยู่ตั้งแต่เที่ยงบ่ายคนซามากแต่ตอนนี้เป็ดอะเริ่มจะหมดแล้วเขามีเหมือนเขามีหลายล็อตมากเลยนะเป็ดอะที่เห็นนะคือแบบว่ามีห้อยสำรองไว้แต่สุดท้ายก็เริ่มจะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วมีทั้งปีกเนื้อหนังไส้กึ๋นเลือดแล้วก็เขามีเส้นแก้วเขาเรียกไส้แก้วหรือเส้นแก้วไม่รู้เดี๋ยวลองสั่งมาดูลองชิมเลยดีกว่าหิวข้าวแล้วน้ำลายแตกแล้วนี่นะมีทัวร์มาด้วยดู ไป ได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะของผมสั่งเป็นบะหมี่เป็ดทุกอย่างนะครับก็คือเป็นเส้นบะหมี่นะอุ้ยน้ำกลิ่นแบบหอมมาก อืมอุ้ยแบบมีความกลิ่นกระเทียมเยอะคือแบบ เข้มข้นเลยอ่ะอันนี้คือได้ได้รสชาติของบรรยาพีสดน้ำชั้นน้ำเนี่ยคือแบบไม่ต้องปรุงเลยน้ำนี่โคตรดีเลยดูเส้นบะหมี่เขาดิครับโคตรน่ากินเลยอันนี้ธรรมดานะอันนี้คือชามธรรมดานะห้าสิบบาทแล้วดูของจ๋าของจ๋าก็เป็นเส้นหมี่เนี่ยก็ห้าสิบบาท ครับที่ร้านจะมีราคาห้าสิบกับเจ็ดสิบพิเศษแต่ธรรมดาห้าสิบ เจ็ดสิบนะฮะก็นี่ก็เป็นจานรวมมีรวมด้วยรวมมันนี้หนึ่งร้อยบาทดูหนึ่งร้อยบาทนี่มีครบเซตเลยนะแล้วก็ไส้แก้วไส้แก้วหกสิบบาทอืมนี่ไส้แก้วหกสิบบาทลองเส้นก่อน <coughs> ถึงว่าทำไมคนเยอะเส้นบะหมี่โคตรดีอ่ะแบบลื่นเลยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยอ่ะอุ้ยเส้นบะหมี่ดีมาก อืม อุ้ยเส้นกับน้ำนี่ผมบอกเลยว่า the best ดีมากปกติก็ไม่ค่อยพี่ก็ไม่ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะแต่หลังๆนี่เริ่มมากินอันนี้แหละ อืม อะไรอ่ะ กลืนเหรอ โคตรดีนุ่มละลาย อืม อ่ะ อร่อยอ่ะแบบพอดีคำเต็มคำเลยอ่ะอืม อืม อืมทีเด็ดมากไม่ต้องปรุงแต่ว่าถ้าใครชอบแบบร้อนๆเผ็ดๆอ่ะก็เติมใส่พริกไปแต่อันโดยรวมเนี่ยปกติพี่ต้องใส่หวานใช่ไหมแต่นี่ไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่ต้องกินไม่ต้องกินใส่น้ำตาลเลย อืม อืมตัวกึ๋นนี่คือมากนุ่มๆตัวเนื้อ ตัวเนื้อเข้ามาดูตัวเนื้อครับ ดู นะ อืมเป็ดไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นสาบทำความสะอาดมาอย่างดีเลยโอ้ทำไมเราไม่เคยกินวะหรือว่าเราไม่ค่อยหาตอนกลางวันนะ อืม มันจะดูแบบค่อนข้างที่จะแบบมุมอับนะครับนะแล้วลองดูมันจะดูค่อนข้างแบบมุมอับแล้วแบบเขาอาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่าร้านมันอยู่ตรงนี้ ถ้าคนที่ไม่เคยมานะก็อาจจะหามายากนิดนึงแต่ถ้าคนที่จินถิ่นเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนก่อนถึงสะพานพุทธครับ อืมดูเลย อืม บะหมี่อ่ะถ้าเป็นบะหมี่แห้งง่ายอ่ะเนื้อดีมาก จะเก็บเส้นไว้เนี่ย ไส้แก้วเราอ่ะก็ผ่านมาหลายเจ้าแล้วนะไส้แก้วแต่เมื่อกี้พี่ได้กลิ่นกลิ่นความหอมของเนี่ยไอซีฟู้ดเนี่ยอันนี้คือซีฟู้ดนะอันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับท่านผู้ชม อืม จ๋าซีฟู้ดเขาโคตรอร่อยเลยอ่ะน้ำจิ้มเขาไส้แก้วอร่อยมากบวกกับน้ำจิ้มเขาอ่ะอืม น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอ่ะแล้วตัวเนี้ยไส้แก้วอ่ะไม่ถึงกับบางมากมีความกรึบมีความกรึบนะครับเนี่ย ดู โอ้โหแม่เจ้าโว้ย มา อืม ซีฟู้ดโคตรดีเลยอ่ะบอกเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรแจ่ม ขอสั่งเพิ่มอีกจานหนึ่งได้ไหมเอาไส้เพิ่มอีกหนึ่งครับผม
ต้มไส้จานหนึ่งค่ะ
โอ้ยเราคิดว่าร้านอื่นเด็ดแล้วนะร้านนี้ก็เด็ดอ่ะดู ดู ร้านอื่นว่าเด็ดแล้วนะพี่วันนี้ที่พี่มาพี่ก็เลยคิดว่าเห็นเขามีไส้แก้วแต่กำลังจะดูว่าไส้แก้วร้านเขาจะอร่อยหรือเปล่าวะเพราะเราก็มีไปหลายที่แล้วสะพานเหลืองเราก็ไปกินมาแล้วชามังกรก็ผ่านมาแล้วร้านเจ๊น้อยเราก็ผ่านไส้แก้วหลายอันนะ อืม อืมน้องเนี่ย อืม หนึ่งร้อยบาทแบบเต็มจานเลยครับ อืม ไปกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหมดแล้วเนี่ยกับแก้มเลยแหละ ความรู้สึกอะพอตัวน้ำจิ้มอะเข้าปากก่อนโดดตัวเนี้ยกำลังเหมือนกินหอยอะอืมอ่า วิดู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  ดู ร้อนๆอันนี้มาแบบร้อนๆแล้วดูดิครับมันจะแบบของเขาอะใสก็จริงแต่ว่าอันนี้ยังไม่ถึงกับใสมากแล้วยังไม่ได้อ่อนมากด้วยแต่แบบนี้กำลังดีมีความกรึบๆอยู่ นะ มันมีความแบบ กรึบๆอย่างเงี้ย จุ่มน้ำอ่ะ อืมอืม นี่ใหม่ๆเลยโคตรเด็ดเลย หยุดอยู่ที่ไส้แล้วตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ไปไหนนะครับ เลยมาคนเดียวนะครับแบบการกินเดี๋ยวมีเส้นหมี่ของตากล้องเราฮะ นี่ครับนี่ครับร้อนๆ ทำอย่างนี้ไปเลยครับทำอย่างนี้ไปเลยครับทำอย่างนี้ไปเลยครับ โอ้ย มาครับสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่ม อืม โอ้โหนี่เหลือคือโอ้อ่ะเส้นบะหมี่ใส่ไปด้วยเลยเขามีค่อนข้างที่มีหลายเส้นนะเส้นหมี่บะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ฮะ อืม โคตรวิ่ง งอกเลยเชี่ยเชี่ยเหล่าซือเลยครับร้านนี้ผมเชี่ยเชี่ยเหล่าซือเลยนี่ไม่ได้อวยนะขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านเราแท้ๆเราไม่ไม่รู้อะ เพราะมันพี่น้องหน่อยเคยชิมแล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันดูหน่อยนะครับช่วย confirm หน่อยว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่เหมาะกับการมาซ้ำ อืมหมดไปหนึ่งถ้วยแล้วเนี่ยแล้วก็มีอันนี้จะเป็นพวกอะไรอ่ะ อืมเป็นพวกอะไร หืม หืม มันพวกใบปีกแล้วพวกอะไรนิดหน่อยๆในจานเนี่ยก็จะมีพวกกระเทียมโรยมาด้วยนะเดี๋ยวไปลองชิมแบบน้ำราดหน่อย มันมีความอันเนี้ยน้ำราดเนี่ยจะเป็นแบบว่าทรงน้ำราดพะโล้แบบน้ำราดพะโล้หน่อยออกหวานๆแต่ว่าถ้ามันเป็นน้ำตัวน้ำซุปแบบมันก็จะจางลงมาหน่อยแต่ว่ารสชาติจะเข้มข้นแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยตัวน้ำราดเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะออกไปทางเค็มหวานที่โดดเลยเออว่ามันออกทรงพะโล้ อืม นี่หมดเลยครับพวกข้อพวกปากเนาะอืมหมดครบหมดเด็ดครับส่วนเนี้ยให้ดูอันนี้เป็นของตากล้องของตากล้องเป็นเส้นหมี่ดูของตากล้องเป็นของเส้นเส้นหมี่ใช่ไหมครับอืมผมว่าขอชิมก่อนแล้วกันดูอาจจะอืดนิดนึงเพราะว่าอาจจะนี่ ไม่นะแต่มันก็ไม่ได้ดูดเรื่องขนาดนั้น อืม บะหมี่ใช้ได้เฮ้ยมันมีเส้นหมี่ไม่น่าเกลียดเลยอ่ะคือทุกตัวเส้นของเขาอ่ะพวกตัวน้ำอ่ะเหมือนว่ามันก็ไม่ได้ดูดน้ำมากมันก็ยังแบบคงรสอยู่แต่ว่าถ้ามาร้อนๆพอดีพอดีอ่ะทีเด็ดทีเอโวบอกเลย อืม ดีตัวน้ำเขาอร่อยอ่ะมันโดนกับตัวเส้นไหนมันก็อร่อยคือน้ำลายทำไมมันกินน้ำลายเลยอ่ะครับเดี๋ยวผมขอเก็บสแปร์ก่อนโอเค ตอนนี้ครับหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีสั่งกลับบ้านไปด้วยต้องบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่อร่อยมากครับทุกชิ้นส่วนพวกตีนเป็ดแล้วก็เนื้อเป็ดหนังเป็ดนะฮะแล้วก็ปีกแต่ที่อร่อยที่สุดเลยวันนี้นะครับที่ผมให้คือ the best เลยวันนี้นะก๋วยเตี๋ยวผมก็ให้นะอร่อยนะก๋วยเตี๋ยวอะตัวบะหมี่อะแต่ที่ the best เลยก็คือนี่ไส้แก้วไส้แก้วที่นี่ก็กรึบและอร่อยไม่แพ้ที่ไหนเหมือนกันครับที่ผมเคยรีวิวมาเนี่ยเชื่อว่ากินได้ทุกร้านเลยตอนนี้ยังไม่มีร้านไหนที่เบียดเบียดเพราะทุกร้านคือค่อนข้างดีหมดนะครับที่นี่นะครับราชาก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้อมจักรวรรดิเนี่ยก็ดีเหมือนกันยอมรับเลยอันนี้คือยอมรับเรื่องตัวก๋วยเตี๋ยวด้วยพวกตัวก๋วยเตี๋ยวแบบว่าแล้วเรื่องราคาด้วยนะครับธรรมดาห้าสิบพิเศษเจ็ดสิบบาทนะครับแล้วก็ไอ้ที่สั่งเป็นรวมๆมาก็หนึ่งร้อยบาทไส้แก้วหกสิบก็คือราคาประหยัดอ่ะดีเลยแล้วนะพอมาลองอ่ะเราต้องเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวเลยแต่ใจจริงอ่ะก็อยากกินเกาเหลาด้วยเพราะว่าน้ำซุปเขามันแบบน่าจะอร่อยอ่ะเออนะแล้วเราปรุงนิดหน่อยนะแต่ว่าเดิมๆก็ดีอยู่แล้วนะใครกินพวกก๋วยเตี๋ยวนี่คือแทบไม่ต้องปรุงเลยครับก็สำหรับร้านนี้นะครับผมบอกเลยว่าต้องเซี่ยๆเหล่าซื้อนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะวันนี้ตากล้องถูกรับเชิญมานะครับเหตุสุดวิสัยนิดนึงนะครับก็ไม่ค่อยเสียด้วยวันนี้ก็เลยแบบได้ถ่ายองถ่ายเองไงก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะก็สำหรับใครที่จะมาที่นี่นะครับร้านตั้งอยู่เมื่อกี้ได้ยินพี่เขาพูดว่าหลังสน.จักรวรรดิก็หรือปักหมุดมาได้เลยฮะปักหมุดแล้วนั่งแก๊ปมาก็ได้ถ้าเป็นมอไซค์อ่ะจอดได้รถใหญ่ถ้ามาแถวๆนี้ผมคิดค่อนข้างที่ก็น่าจะมีที่ว่างนะแต่ต้องเสี่ยงดวงเอามันไม่ได้มีตลอดก็เปิดแปดโมงเช้าปิดบ่ายสามโมงนี่ใกล้สามโมงแล้วฮะแล้วก็หยุดวันอาทิตย์สำหรับใครที่จะมามาได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง ARTEATEATART เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ